สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับตอนนี้นะครับเราสองคนนะครับก็มีใบคนใหม่กับผมคนส่องเลขนะครับก็มาขอโชคขอลาภอยู่ที่ศาลปู่ศรีสุโธ
ลุย ลุยฝน วัดแถววัดคลองสวน
แถววัดคลองสวน
แถวบ้านคลองสวน
ใช่ตรงนี้จะเป็นแยก
ปราการ
เขาเรียกอะไร
ทางสามแพร่ง
ทางสามแพร่งพอดีนะครับก็ตรงศาลเนี้ยอยู่ทางสามแพร่งพอดีตรงนี้ต้องบอกว่าเราเนี่ยผมเองนะเคยมาขอที่นี่มาก่อนแต่พี่เนี่ยจะเป็นคนครั้งแรกของช่องเนาะแต่ผมมาเคยมาที่นี่มาหาลุงเมื่อตอนนั้นกับพี่เล็กแล้วก็มาดูอองเมื่อแต่ก่อนเนาะหลายปีมาแล้วท่านผู้ชมแล้วก็วันนี้มาก็ไม่ได้เจอลุงนะครับแต่ว่าเราจะมาขอโชคให้เนาะก็บนศาลนี้ท่านผู้ชมเนาะต้องบอกว่ามีความเฮี้ยนอยู่หลายๆอย่างที่ลุงเคยเล่าให้ฟังเนาะสมัยก่อนเนี่ยยังไม่เจริญเนาะยังไม่เจริญขนาดนี้เนาะก็จะมีคนหลงทางมาเนาะ
กับพี่เล็กใช่ไหม แล้วก็ถนนยังไม่ใช่ถนน
ใช่ใช่
คอนกรีตจะเป็นถนนดิน
ใช่เขาก็จะมาแล้วก็จะลุงก็บอกว่าเนี่ยก็จะมีคนผู้หญิงชุดขาวยืนแล้วก็จะมีคนเข้ามาถามบอกว่า วันนั้นมีคนมาถามมาบอกลุงว่ามีผู้หญิงชุดขาวอ่ะมาบอกเขาว่าเขาจะขอ หาทางออกไปพักถนนพระรามสอง เขาก็ชี้ไปทางนู้นแล้วทีนี้ผู้หญิงคนที่ในศาลก็จะเป็นเจ้าแม่ที่นี่แหละเป็นคนบอกทางให้เนาะสำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชมเราทั้งสองคนมาขอโชคกับศาลบ้านของลุงปู่เขานะครับอยู่ตรงนี้เขตตรงนี้อะไรเนี่ยประชาอุทิศปะ
อันนี้คือจังหวัดสมุทรสาครที่สมุทรปราการ
สมุทรปราการนะครับ
จากบ้านคลองสวน
แต่จริงๆมันอยู่ติดกับบางขุนเทียนนะทุกคนมันอยู่ติดฝั่งสมุทรแค่นี้เอง
แค่ข้ามคลองขุนลาดพินิจใจก็จะถึงบางขุนเทียน
ใช่ คือมันติดอยู่ในกรุงเทพนั่นแหละเขตฝั่งบางขุนเทียนเนาะก็ ถ้าใครจะมาก็มาได้
ที่นี่ก็จะมี ปู่ศรีสุโธ
ใช่
แม่เทียนทองแม่ทิพย์เกสรแล้วก็แม่อะไรนะแม่ทิพย์เกสรแม่สร้อยทองแม่เทียนทอง
แม่ตะเคียน ใช่ ใช่ก็จะมีสาม
มีสามแม่ มีสามแม่
องค์แล้ว ก็มีองค์ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวสุวรรณ
เนาะแล้วด้านบนนั้นเป็นอะไรพรหมสีหน้าใช่ไหม
จะมีพระพรหมเป็นประธานเนาะ
อืม
เดี๋ยวเราไปดูวันนี้เราจะได้เลขอะไรเดี๋ยวเราจุดธูปเลขมงคลของคนช่องเรา
ใช่ใช่ เดี๋ยวเราต้องไหว้บอกกล่าวก่อนนะครับเพื่อที่จะขอโชคขอลาภเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันท่านผู้ชมว่าไม่รู้ว่าตอนนี้ขอนของแม่
บอกกล่าวก่อน ยังอยู่ตรงไหน
ยังอยู่ตรงยังมีอยู่ไหมเนาะเพราะก่อนหน้านี้ผมเคยมาทำคลิปวิดีโอที่นี่เนาะขอนแม่เนี่ยเขาจะใส่พานไว้แล้วก็บอกว่า แม่นมากตอนนั้นมาแม่นมากจริงๆแต่ไม่รู้ว่าลุงเขาเอาไปไว้ที่ไหนแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูกันท่านผู้ชมไปครับ
ไหว้กันนะครับ
ไป
เดี๋ยวเราจะบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นี่เนาะให้เปิดทางให้เราเพื่อจะได้รับ ให้เห็นเลขนะครับ
เพราะว่าตรงนี้จะมีขอนตรงเนี้ยเหมือนพญานาคเนาะอยู่ขอนหนึ่งท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะขอโชคขอลาภตรงนี้เราไม่แน่ใจว่าลุงให้สามารถทาแป้งได้ไหมเนาะแต่ความเชื่อเกิดขึ้นเพราะว่าลุงเคยเห็นตรงเนี้ยเมื่อตอนแบบตอนช่วงเย็นๆเนาะแล้วก็จะเป็นแบบลอยว่ายแบบใหญ่มากครับ
ก็คือขอนี้ ส่องดู
ทางปู่เขาเนี่ยก็คือทางลุงเนี่ยก็บอกว่าตั้งแต่นั้นมาลุงก็เลยเชื่อเรื่องพญานาคเนาะเพราะเขาเห็นอยู่ตรงเนี้ยในคลองนี้เนาะ
ท่องนะโมสามจบเนาะ
สาธุสาธุ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วันนี้พวกเราเนาะ
ครับ
คนใหม่
คนส่องเลขครับ
ขอบารมีเนาะพระพรหมเนาะพระพรหมพระพิฆเนศนะ แล้วก็พ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็พระแม่ธรณีแม่ทิพย์เกสรแม่สร้อยทองแม่เทียนทองเนาะขอให้บันดาลโชคลาภให้เราเห็นเลขที่ เป็นมงคลและเป็นเลขที่
นำโชค
นำโชคนะแม่นยำให้กับเราและก็ FC ทุกคนวันนี้
ครับก็ขอให้ทุกคนได้รับโชคกับพวกเราเนาะเดี๋ยวเราจะจุดธูปบูชาแล้วก็จุดธูปเลขมงคลครับแล้วก็ขอให้ปู่ศรีสุโธเนาะที่อยู่เบื้องหน้าเราเนี่ยเนาะก็ให้
ขอนเนี่ยนะ
เนี่ยนี่ก็เป็นเนี่ยพญานาค
ขอนพญานาคเลย
เนาะก็ขอโชคขอลาภให้กับลูกหลานไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงให้ขอให้ทุกคนหมดหนี้หมดสินกับทุกคนเด้อสาธุ จุดเลขธูปมงคลไว้ก่อนทุกคน
ธูปของเราเองนะเป็นครั้งแรกของที่นี่เนาะ
ครั้งแรกเลยทุกคน
ธูปคนส่องเลขนะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะมาดูกัน
ที่แน่น
คนมาไหว้เยอะนะแสดงว่านี่คนถูกหวยเยอะเนี่ย ดูดิทุกคนธูปนี่เต็มไปหมดเลยนะ
อันนี้อยู่ใกล้บ้าน
เนี่ยใกล้บ้าน PS เลย
ใช่ก็ได้ยินอยู่ว่างวดที่แล้วก็ แม่นเข้า
ใช่ใช่แต่เราอยู่ใกล้แค่นี้ก็ยังไม่มานะเราเนี่ย
เราไปนะไปการไปนครปฐมไปราชบุรี
ไปการ ไปหลายที่นะไปหลายจังหวัด
มันแค่ข้ามคลองมาก็
ใช่
คนลุกเลย
คนลุกข้างหลังเหมือนมีอะไรเดิน
ใช่ผมไม่ได้เดิน เมื่อกี้ที่ มึงอยู่ตรงนี้นะตรงเนี้ยคุณนึกว่ามึงอยู่ตรงนี้แล้ว
เหรอ
มีคนแวบมา
เขามาทักทาย เนาะพ่อปู่ทักทายหรือแม่ย่ามาทักทายละ สาธุสามตัวนะครับสาธุสาธุขอโชคขอลาภ ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านใดที่อยากมอบโชคให้ลูกหลานเนาะเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ขอให้ดลบันดาลเลขลงมาตรงนี้นะครับสาธุสามตัวตรงครับ ไม่ติดข้างหน้า ใช่ตรงนี้จะมีกระดานเนี้ยทุกคนจะบอกว่าเลขแม่นมากตรงนี้เนาะเลขเนี้ยเข้าบ่อยและ FC ต่อก่อนเนี่ยจะบอกให้มาตลอดแล้วผมก็ทิ้งจากที่นี่ไปค่อนข้างหลายปีอะ หลายปีมากๆที่ไม่ได้มาหาลุงเลย ซึ่งไม่อยู่ไกลนะแต่ที่นี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเพราะศาลก็ทำสวยชอบเนาะแต่ก่อนเนี่ยเสาศาลจะเป็นสีแดงเนาะจะเป็นสีแดงวันนี้เขาก็เลยทำเป็นสีทองนะครับ
มาดูที่ขอนพ่อปู่ศรีสุโธเนาะ
จริงๆเนี่ย แม่ทิพย์เกสรจะเป็นศาลเดียวกันตรงนู้นนะ ศาลเดียวกัน
อ๋อที่เราเคยไปตรงนู้น
ใช่นั่นแหละลุงเขาก็ไปอัญเชิญมาอยู่ที่นี่ เนาะแต่ว่าขอนไม่ได้เอามาเพราะขอนมันอยู่ตรงนู้นไง เดี๋ยวเรา
นี่ไม้ตะเคียนเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนนะ เหมือนไม้ตะเคียนอยู่ แต่นี้จะเป็น ปิงปองอ่ะเยอะมากเลยทุกคนนี่ปิงปองเยอะมากนี่ในนี้ เนี่ย99ลูกอ่ะเอสปิงปองจับไหม จับปิงปองไหม
เดียวหมดเลยอ่ะ
เออ สามารถถ้าได้เลขเดียวถ้าได้2ตัวก็จบเลยถ้าแบบว่าจับแล้ว ได้เลขเดียวก็จับ2ตัวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เอาไหมลองดูไหม
ถ้าได้สองตัวก็เลิกเลย
ใช่ถ้าได้2ตัวทีเดียวก็เอาเลย
ลอง
อ่ะเดี๋ยวเราลอง ทุกคน
ลองจับ ปิงปองอย่างนี้ดูนะครับ ตั้งใจตั้งใจตั้งใจอุเยอะเยอุอะกัสสะ มะอะอุอุอะมะอะมะอุนะชาลีติชาลีตินะลีตินะชาตินะชาลี
โชคลาภไหลมา
โชคลาภไหลมานะชาลีติสา
สา ธุ
นะ เดียวไปเลยหนึ่งสองสาม
เลข6
6 หรือ 9
6หรือ9ไหม6หรือ 9เออไม่รู้6หรือ9
มีขีดอ่ะ ที่หนึ่งใบนะ886หรือ889
ใช่886หรือว่า889เนาะ เอาตามนี้นะ
ตามนี้พอละ
โอเค
เราบอกแล้ว ถ้าที่ได้88มาแล้วก็จบนะ
เออถ้าได้88ก็จบเลยตั้งแต่รอบแรก
ดูที่ขอนพญานาคกันดีกว่าขอนพ่อปู่ศรีสุโธเนาะ
เรา เดินลองเดินดูทุกคนนี่เป็นขอนปู่ศรีสุโธเนาะ
ที่ขอนบอกว่าเหมือนพญานาคเหมือนจริง
เออ ใช่ใช่
เหมือนทั้งพญานาคเหมือนทั้งมังกรเนาะ
อืม
ส่วนหัวนี่
อันนี้เขาก็น่าจะมาต่อให้สมบูรณ์นะ ใช่ไหม
นี่ป่ะ มีขอนเล็กขอนน้อยอยู่ตรงนี้
เออนี่แหละนี่แหละ
นี่ใช่ไหม
เออนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
อ๋ออยู่นี่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่นี่ขอนนี้ก็คือ
ขอนของแม่
เจ้าแม่ ทิพย์เกสรที่เลขเข้าแม่นมากเมื่อหลายปีก่อนที่ผมมานี่แหละอยู่ตรงนี้แหละใช่ใช่ทุกคน
อ๋อ หันมา
ไม่แล้วเราจะเข้าไปดูยังไง
นี่จะนี่สินี่ไงช่องนี้ ขอได้
แต่ก่อนอ่ะก็คือผมจะมาลูบแป้งตรงเนี้ยก็คือขอนแม่องค์เนี้ย แต่ก่อนเขาจะเอาไว้ในพานแต่ตอนนี้ไม่รู้พานไปไหนแล้วเนาะ
ตายายขอเข้าไปหน่อยนะ
อืม
เขาได้ที่นี่ เป็นขอนของแม่ทิพย์เกสรเนาะ
ใช่ใช่ตรงนี้จะเป็นแม่ทิพย์เกสรนะทุกคน
อยู่หลังขอนของพ่อปู่ศรีสุโธ
ลองสังเกตดีๆแบบเลขอะ มีเลขแบบว่าให้เห็นนะ คือขอนแม่น่ะจะให้เลขดี ตอนแต่ก่อนนะที่มานะแต่ตอนเนี้ยเป็นครั้งแรกเมื่อหลายรอบปีหลายปีที่ผ่านมาแล้ว
4 ปีป่ะ3 ปี
3 ปี4 ปีได้อะก็คือ ก่อนพี่ได้กลับไปอยู่บ้านด้วยซ้ำไป
นี่ไงครับถ้าแวบแรกเห็นอยู่
เฮ้ยเอ็ดตรงนั้นน่ะเป็นเลข นู่นที่ขอน ปู่ศรีสุโธ 4เปล่าทุกคน เลข4หรือเลขอะไรนั่นนะ4ป่ะ เอ๊ะเห็นไหม
กำลังส่องของแม่นี่อยู่ แต่แม่เห็นแล้วล่ะถ้าอยู่ฝั่งนู้นเห็นเป็น7 782
เนี่ยทุกคนตรงองค์ปู่ศรีสุโธนะเห็นเป็นเลข4โดดเด่นขึ้นมาเลยตัวเดียว เนาะ4ตัวเดียว
ใช่4ตัวเดียวตรงนั้นนะตรงกลมๆด้วยนะ
น่ะเป็นขาวๆด้วยนะ
ขาวๆนะ
โชว์ขึ้นมาแบบ
ตรงตาด้วยนะ
โชว์ขึ้นมาให้เห็นเลยอ่ะเป็นเลข4ตัวเดียวเห็นไหม
ไม่ตัวเดียวนะ
ทางบนก็มีนะ ทางบนก็มี
แต่4จะชัดสุด
4อะชัดมาก ไม่แน่ใจว่าลุงเขาให้ลงแป้งป่ะนะเพราะว่าเราไม่เคยสมัยตอนที่มาก็ไม่ได้ลงนะทุกคนไม่ได้ลงแป้งขององค์พญานาคเนี่ยไม่ได้ลง
แต่ว่าเลขของพ่อปู่4แบบสุดยอดมากเลย
4ขึ้นมาแบบสุดยอดอะชัดเจน
เหมือนจงใจเนี่ยถ้าไม่มีอะไรก็คืออ๋อออกไปแล้วอีก40อีก
แต่จริงๆมองก็ตกนั่นก็เป็นเด่นๆเลยนะ
ใช่ไหม กลมๆ ใช่กลมๆจริง แต่ถ้าตอนนี้เป็น41ป่ะข้างบนเหมือน1ไหม
ไม่ข้างบนนั้นเลข9หรือเปล่าเอ็ด9หรือ3บน นะ เห็นไหมตัวบนอะอยู่ เอ็ดอยู่ตรงไม่เห็นหรอมั้ง น่ะบนข้างบน4ขึ้นไปมุมฝั่งเนี้ย
แต่ถ้าตอนนี้ถ้าดูจะเป็นเบิ้ลจะเป็น44เหมือน 44เหมือน4ข้างบนก็4ข้างล่าง
เหรอ ทุกคนลองสังเกตดูนะว่าทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรเนาะผมก็พยายาม ส่องให้ดูนะครับเดี๋ยวผมตั้งขากล้องก่อน ทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นแนว ติดกับถนนอย่างนี้เลยนะถนนชนกับตรงนี้เลยนะ ตรงกับ ที่ดินของลุงตรงนี้เลย สมัยก่อนลุงเล่าให้ฟังว่าเคยคิดจะทำเป็นหอพักเหมือนกันตรงนี้แต่คาดการณ์ว่าทำไม่ได้เพราะไปอยู่ทางสามแพร่ง เนาะลุงก็เลยตั้งศาลขึ้นมาแทนนะครับ น่าจะเป็นจุดพลังงานที่แบบว่า แรงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลุงก็เลยไม่ได้สร้างเป็นหอพักเนาะเลยสร้างเป็นศาลขึ้นมาแทน แต่มองตอนนี้เห็นเป็นเลข4 4อ่ะชัดมาก เนาะทุกคน
อยู่ในวงกลมอะนะ ข้างบนก็4นะถ้ามองดี เหมือนมีอะไรแบบ
เออ สงสัยเขาบอกว่านั่นไงเห็นไหมน่ะ อะไรอย่างเงี้ย
ประมาณเนี้ย
เออแบบว่าเห็นไหม ให้เห็นให้ดูแล้วก็ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เฮ้ยตรงนี้หรือเปล่าเอส นี่
282 782
ฮะ
782
เหรอ
7จะเอียง7จะเอียงที่บอกไง7จะเอียงแล้วก็8ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างก็เดี๋ยวจะมาดูไงแต่ตัวนู้นมัน4มันชัดปากก็เลยดู4ก่อน
โอ้ เฮ้ยตัวนี้ชัดนะเนี่ยตัวนี้ก็ชัด
7 8 เอียง7จะเอียงขวาง7แล้วก็8แล้วก็2
อืม
เหมือนไหมคล้ายไหม
เหมือน82
เหมือน82
แต่ตัวอื่นไม่เห็นเห็นแต่82อะ
5 7 7 7นอนอยู่เอียงอยู่
ตัวนี้เหรอ
ใช่แล้ว ขาวๆ7นอนอยู่782ที่บอกไงที่เอ๋ยจะมาเมื่อกี้
เอาตัวนู้นยังไม่จบเลยเอาตัวนู้นก่อนเอาตัวนี้ให้จบก่อน
ได้ก็จะเมื่อกี้เราจะดูนู้นก่อนก็เลยดูที่4ก่อน
ดูให้จบก่อน กล้องมันก็ลงได้แค่นี้เนาะ เนี่ยทุกคน ลองสังเกตนะว่าทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรเนาะเมื่อกี้พีเอสบอกตัวบนนี้ใช่ป่ะเลข4ตรงนี้ป่ะ
ใช่4อยู่ข้างบนสีดำ
เนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว
ตัวนี้4นี่ก็4เหรอ
ใช่44อันนี้จะให้เบิ้ลเป็น44แต่เหมือนจะเห็น5อีกตัวนึงอ่ะ
ลองปิดไฟดูก่อน ไม่ชัดเนาะ
ไม่ชัดเลย เนี่ยถ้าอย่างนี้เห็นเป็น44 44
ล่างอ่ะถ้าอยู่มุมเอียงอ่ะ4แบบสวยมากๆเลยนะ
4ในวงกลมแบบจงใจบอกเลย
เออ
ถ้าไม่เห็นอย่างอื่นถ้าให้เหมือน4 4แล้วก็ฝั่งนี้5อีกตัวนึง
เอ็ด
ครับ
มองดีๆ ตัวขาวๆ ตัวขาวๆตรงที่เราเห็นเป็นเลข4ใช่ไหม มันวนเหมือนเลข6
อ๋อที่จะบอกว่า
6 8มี6มี8มี1หรือ7 6 8 1หรือเปล่า นี่ ดูดีๆนะ ตัวนี้เป็นเลข6ตัวนี้เป็นเลข6นี่เลข8อันนี้เลข1อุ้ย ดูดีๆ6 8 1อ่ะ เดี๋ยวตั้งก่อนนะมองไม่เห็นเลย เห็นไหม ไม่ถึงว่ะ ดูดีๆนะ เนี่ย ตัวเนี้ยเลข6สีขาว ตัวนี้เลข8และตัวนี้เลข1อันนี้เลข8เลข1 681 6181 6 6181ได้ทุกคน6181เพชรมองไม่เห็น
เห็นแต่ว่าตัวที่ชัดที่สุดมันคือ4ไง
มาเอสลองมองลึกๆ
ใช่มองเป็นสีขาว
ตัวขาวอ่ะมันจะเป็นเลข6เลย
ที่
6อะชัดมาก ทั้งที่ตัวเนี้ย31ด้วยซ้ำตัวเนี้ยมองแต่เลขมันออกแล้วไง31แต่ตัวเนี้ย681ชัด อุ้ยเอสนี่ เลขอะไร08เหรอ เหมือน08
ถ้าสีขาวผมเห็นเป็น6นั่นแหละ
ตัวนี้เลข5เหรอ
ใช่ข้างบน5
นี่เหรอ
นั่น6
อันนี้เห็นตัวนี้เป็น6
6แล้วก็5ข้างบน
นี่เหรอ
ลงล่างนิดนึงนั่นแหละแค่นั้น5นั่นแหละ
นี่ ลงมาเนี่ยเหรอ
ใช่
อ๋อแต่ผมเห็นตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะทุกคน681 หรือ687
อ๋อ คนละชุดไปเลยพี่ผมเห็นเป็น6 5แล้วก็บนเป็น2ที่บอก3 1อ่ะผมเห็นเป็น2นี่ข้างบนเป็น2 5แล้วก็6 6 6 5 2โอเค
ตามนั้นแหละ
เอาละมัน
ผมก็จะเห็นเป็น681นะครับ681หรือ687ตรงนั้นเนาะ
แล้วก็อีกตัว4คือผมเห็นเป็น4 4อ่ะผมให้แค่นี้
นี่ตัวนี้ตัวอะไรนี่ เห็นไหม
เป็น8
08ป่ะ นี่เลข 0 อันนี้8ใช่ไหม
ใช่เป็น 0 เหมือน08
เนี่ยทุกคนมันมีตัวหนึ่ง ซึ่งอยู่ตรงนี้ นะ ซึ่งมันก็แบบเหมือน0 08 06ใช่ไหมเพจ เดี๋ยวปิดไฟก่อนนี่ มันจะขึ้นมาแบบนี้เลยเห็นไหม ชัดเจน มันขึ้นอยู่ที่ดวงอะเนาะ
เดี๋ยวผม
ว่าเราจะเห็นอะไร
ส่ง882แล้วนะ
อ่ะ82อยู่ที่ไหน
พี่เห็นเหรอ82ที่ก่อนแม่ที่เกสรไง
อ๋อโอเคทุกคนเดี๋ยว ทุกคนผม เทแป้งไว้ละ
ไม่รูปนะ
ยังไม่รูปเลย รูปไหม
รูปสิ ถ้าไม่รูปก็จะเป็นกระจุกอยู่
เห็นเลขอะไรอ่ะ
ฝั่งนี้
ทุกคนเมื่อกี้ผมลง เลขตรงขอนตรงนี้นะก็เป็นของขอนแม่ทิพย์เกสรทุกคน ลองดูนะว่ามีเลขอะไร เนี่ย เหมือน18เหมือนกันนะ18 19อะไรทุกอย่าง เนี่ยมันเป็นรอยร่องๆดำๆเหลืออยู่เนี่ย คือเราลูบข้างบนใช่ไหมแต่มาเห็นอยู่ข้างล่างหุ้ย เลข7เปล่าเอ็ดนี่
เจ็ดยาวๆ
เออ7เปล่า ทุกคนดูดิ ถ่ายทุกคนดูนะครับก็ถ้าเผื่อ มีใครเห็นเลขเนาะ อุ้ยเอสนี่เลขขึ้นเอสต้องอยู่ฝั่งนู้นนี่ ขึ้นเลยนี่ อ่ะถ่ายให้ดูทุกคนเผื่อมีใครเห็นเลขเนาะ ถ้าเห็นเลขก็ตีเอานะเราก็ไม่รู้ว่า ทุกคนจะเห็นเป็นเลขอะไรบ้างเนาะ ลองตีดูนะครับ
โอ้ ที่นี่มีรถเมล์สายเดียวที่ผ่าน
อันนี้ด้านนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรเศียรของพญานาคเนาะ อาจจะมีเลขก็ได้นะทุกคนเดี๋ยวผมลองเล็งดูก่อนนะเผื่อมีเลขนะครับ
แม่ทิพย์เกสรแม่สร้อยทองแม่เทียนทอง
ยังไม่เห็นเลขเลยทุกคนเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อุ้ยเหมือนเลขอย่างนั้นนะทุกคนเนาะ เงาดำๆเป็นเลขอยู่นะทุกคนเนาะ ไปเอสมานี่ดิ ทางนี้ชัดมากเลยอะ เนี่ยทุกคนเหมือนเลขอยู่นี่เห็นไหม จริงตรงนี้ชัดมากเลยเนี่ยใต้คางขององค์ปู่เนี่ย จริงๆ
ใต้คางของเศียรปู่
เนี่ยเห็นไหม นี่ ชัดเลย เป็นเลขนะมองเป็นเลขนะ
โอ้ยเป็นเลขเลย559อีกแล้ว
4 4ป่ะ495อะไรสักอย่าง
ตอนนี้
เหมือนอะไรอะ
เห็น5แค่59อ่ะ
ตรงไหน 5เอชชี้ดิ
ที่ชัดกัน ที่ชัดอ่ะ59ลงมา
เห็นแต่95นะ955หรือเปล่าเนี่ย ถ่ายเห็นป่ะ
ถ่ายไม่เห็น ต้องถอด
ใครลองดูนะใครมีโชคมีลาภเผื่อใครจะเห็นเลขที่ชัดเจนนะทุกคนเนาะ เนี่ยมันชัดมากๆเลยเนาะ
เนี่ย เห็นแค่ 5กับ9เนี่ย
ไม่มันมีตัวนี้ด้วยไงเนี่ย เลข4ป่ะ
ไหนนะ
อันนี้เลข9เลข5อันนี้เลขอะไรมันมี4ตัวตรงเนี้ย4ตัวเลย เห็นไหม มันมี4ตัวตรงนั้น
แค่จุดแค่ ไม่ แค่ตอนนี้พอละนี่แค่ดูอ่ะแค่จุดก็ไม่เหมือนกันแล้ว เพราะผมเห็นเนี่ยตรงนี้เป็น5ห้องคุณก็เหมือนกัน นี่5อยู่ตรงนี้แล้ว9ตรงนี้5 9
นี่ตัวเนี้ยตัวใหญ่เนี่ยตัวกลางเนี่ยตัวใหญ่ ตัวกลางเนี่ยตัวกลางอ่ะตัวที่สองอ่ะ
อ๋อ
มันจะมี4ตัวมีเลข4ตัวตอนเนี้ยที่เห็นนะ
สีดำๆใหญ่ๆอะนะ
มันเป็นตัวแรกมันเหมือนเลข4
อ่าฮะ
ตัวเนี้ยเหมือน4ไอ้ตัวเนี้ยเหมือน9ตัวที่สองอ่ะตัวเนี้ยเหมือน5ตัวที่สามเนี่ยเหมือน5แล้วก็ตัวนี้เหมือน5ป่ะหรือเหมือนอะไร จริงๆนะ แต่ใครมองตัวขาวก็เป็นเลข7 เลข7เยอะแยะไปหมดเลยตอนนี้ แต่ใครมองตัวดำอ่ะ มัน4 4 9 5เหรอ ของพี่เห็นไหม ตั้งให้ทุกคนได้ดูใหม่ทุกคน นี่เอสมาดูตรงมันจะดูที่กล้องนี่มาเลขอะไร ตอนแรกทุกคนผมเห็นตรงนี้เป็นเลข4นี่ครับเลข4เลข9เลข5อันนี้ตัวนี้น่าจะเหมือนเลข5หรือเปล่าไม่แน่ใจ ทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรเนาะลองตีมาแล้วกันเนาะผมก็ มองลงไปมันก็เหมือนเป็นเลขขึ้นมานะทุกคนก็ก้ำกึ่ง4 9 5หรือเปล่าหรือยังไง หรือว่า95 95อะไรชัดเจน เลข9ก็คล้ายเลข2อีกทีนี้ เดี๋ยวนะ เห็นไหมทุกคน มันจะลอยเหมือนคล้ายๆเลขอ่ะอันนี้ขึ้นอยู่ที่ดวงเลยนะถ้าทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรก็ลองดูนะเพราะว่าผมก็ ตีไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะออกมาเป็นเลขอะไรเนาะแต่ว่าเห็นตอนแรกอ่ะที่มองเลยก็คือ495เนาะอาจจะเป็น25ก็ได้เนาะ โอเคเนาะทุกคนมีใครเห็นเลขอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอเนาะบอกพวกเราด้วยแล้วกันว่าคุณเห็นเป็นเลขอะไรกันบ้างนะทุกคนนะครับ โอเค ไปดูเลขธูปกันก่อนทุกคน สั่นไอ้นี่นะหน้าชาขึ้นมาแล้วเหมือนรับพลังงานแรงๆตรงเนี้ย ทุกคนตอนนี้นะครับเลขที่ได้ก็คือเป็น0เนาะ047นะทุกคนนะครับ047นี่นะครับ ก็อย่าลืมเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูนะครับ047นะครับ โอเคเลขสวย เลขสวยอีกแล้วนะมาไม่แน่นะทุกคนรอบที่แล้วมา04ใช่ไหม04 รอบต่อไปอาจจะเป็น07นะครับ07กับ47ได้เนาะ07หรือว่า47ก็ได้นะทุกคนอย่าลืมมาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะ วันนี้ก็ได้เลขประมาณนี้นะครับที่ศาลปู่ศรีสุโธนะครับอยู่เขตพระประแดงเนาะถ้าใครอยากจะมานะครับก็เสิร์ชพื้นที่มาได้ทุกคนนะอยู่ภายในเขตตรงนี้เป็นพระประแดงใช่ไหมเอส แต่อยู่เขตติดบางขุนเทียนทุกคนสามารถเข้ามาได้นะไม่ลึกมากนะครับใครเคยที่มาจะฝั่ง เทียนทะเลเนาะอยู่ติดเขตเทียนทะเลนี่แหละทุกคน ตรงนี้มันติดกับร้านอาหารแถวนี้เยอะไง เอาร้านอาหารถ้าบอกสมุทรพระสมุทรเจดีย์ปุ๊บคนจะนึกถึงนู่นเลยสมุทรปราการแต่จริงๆอ่ะเขตมันติดต่ออยู่กับร้านอาหารแถวนี้นะทุกคนใกล้ๆกับร้านอาหารแถวฝั่ง เทียนทะเลนะครับก็สามารถที่จะเดินทางมาขอโชคขอลาภที่นี่กันได้เนาะ โอเคครับเดี๋ยวผมไปสรุปเลขให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันแล้วกันเนาะท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่ที่ศาลปู่ศรีสุโธนะครับอยู่ตรงนี้นะครับมาขอโชคขอลาภให้กับ FC ทางบ้านเนาะก็ต้องบอกว่าตรงนี้เป็นศาลปู่พญานาคเนาะแต่ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะมากมายอยู่บริเวณนี้ และก็ค่อนข้างที่จะให้โชคแม่นด้วยนะครับก็จะมีกระดานด้านนี้ด้วยนะแต่วันนี้ลุงยังไม่ลงนะครับต้องเป็นใกล้ๆหวยออกก่อนเนาะถึงจะมาลงได้นะครับวันนี้ผมคนส่องเลขกับบ่าวเอคนใหม่นะก็มาขอโชคขอลาภให้กับ FC ทางบ้านเนาะวันนี้มีเลขอยู่3ชุดท่านผู้ชมเนาะตรงเลขธูปมงคลจะเป็น047นะครับ047เนาะส่วนตรง แม่ทิพย์เกสร ที่เป็นขอนแม่ตะเคียนเมื่อกี้อันนั้นผมไม่ได้เลขปะ อ๋อมันจะมีเลขอยู่82แต่ผมไม่ได้ส่อง
แต่พอดูอีกครั้งหนึ่งก็เห็นสองขึ้นมาตัวหนึ่ง
มีเลข2แต่ว่าผมไม่ได้ส่องเมื่อกี้นี้มีมันมีเลขอยู่แต่ท่านผู้ชมสามารถไปดูได้นะว่าเป็นเลขอะไรแต่ ไปดูที่ช่องบ่าวเอคนใหม่ก็ได้แต่ตรงองค์ปู่เนี่ย องค์ปู่มี2จุดจุดหนึ่งที่อยู่ตรงท้องเนาะผมเห็นเป็น6 681หรือ687เนาะ681หรือ687ส่วนตรงด้านคางเนี่ยท่านผู้ชมสามารถไปตีเลขมาเนาะแต่ผมเห็นเป็นคล้ายๆ4 495หรือว่า425ท่านผู้ชมเนาะก็ประมาณนี้เนาะถ้าใครเห็นเลขอะไรที่ชัดเจนอยากให้ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอให้กับพวกเราด้วยแล้วกันเนาะวันนี้ผมคนส่องเลขกับบ่าวเอคนใหม่ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะถ้าดูที่ช่องผมไม่ชัดเจนสามารถไปดูที่ช่องบ่าวเอคนใหม่ได้นะครับที่ศาลที่นี่เนาะก็วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสองคนทั้ง3คนด้วยช่องมาดูอองด้วยท่านผู้ชมอย่าลืมไปแวะเวียนรับชมคลิปวิดีโอของมาดูอองด้วยแล้วกันเนาะวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าและขอให้ทุกคนได้รับโชคสวัสดีครับบ๊ายบาย